สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยกับผมหมอคิง หมอครอบครัว เชื่อไหมครับ เพียงลูบผ้าขาวไปมา ก็กลายเป็นพระอรหันต์ได้ ในสมัยพุทธกาลพระจูลปันถกไม่สามารถจำบทสวดมนต์ท่องมนต์ได้ จึงถูกพระพี่ชายไล่ออกจากสำนัก พระจูลปันถกท่านมีความเสียใจเป็นอย่างมาก พอดีพระพุทธเจ้าเดินทางมาพบท่านจุลปันถกจึงแนะนำให้ลูบผ้าขาวบาง พร้อมบริกรรมคำว่า สีขาว สีขาว สีขาวไปเรื่อยๆ จนในที่สุดพระจุลปันถกก็บรรลุธรรมสำเร็จเป็นพระอรหันต์ วันนี้ผมจะลองฝึกสติโดย ลูบผ้าสีขาวไปมา ตลอดระยะเวลา 5 นาที พร้อมกับบริกรรมคำว่า สีขาว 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 ซึ่งบริกรรมในใจนะครับ ผลลัพธ์จะเป็นอย่างไร รับชมกันได้เลยครับ สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ ขณะลูบผ้าสีขาว ขณะที่ลูบผ้านะครับ ก็จะมีความรู้สึกสัมผัสที่ผ้านะครับ กำกับไว้ด้วยคำบริกรรมว่าสีขาวนะครับ ทำไปเรื่อยๆนะครับ จนระยะเวลาประมาณ 30 วินะครับ ความรู้สึกเหมือน มีความรู้สึกซาบซ่านแผ่ออกจากกลางคอด้านหลังนะครับ แล้วก็แผ่ขยายไปทั่วร่างกายนะครับ เป็นอยู่ประมาณสัก 5 วินาทีนะครับ แล้วก็หายไป แล้วก็เกิดขึ้นอย่างนี้หลายรอบในระยะเวลา 5 นาทีนะครับ อันนี้อาจจะเรียกว่าปีตินะครับ เกิดความปีติขึ้น เกิดความสบายใจขึ้นนะครับ หากใครไม่ถนัดการนั่งสมาธิ หรือเดินจงกรม ลองใช้วิธีลูบผ้าขาว พร้อมบริกรรมคำว่าสีขาว สีขาวไปเรื่อยๆ มีโอกาสเกิดสมาธิสูงนะครับ ผมลองปฏิบัติเมื่อกี้ก็ใช้เวลาประมาณ 30 วินาทีเข้าสู่ภาวะปีติได้นะครับ มาลองฝึกกันดูครับ แม้จะไม่ถึงขั้นพระอรหันต์อย่างพระจูลปันถก แต่ได้สติสมาธิสงบมีความสุขแน่นอนครับ มาลองฝึกอีกวิธีนะครับ แบบที่2นะครับ จะฝึกสติโดยการลูบผ้าขาวพร้อมกับ นับจำนวนครั้งไปด้วยโดยกำหนดที่100ครั้งเช่น 1 2 3 4 5 ผลลัพธ์จะเป็นอย่างไรรับชมกันได้เลยครับ สิ่งที่เกิดขึ้นเกิดความรู้สึกซาบซ่านเริ่มที่จำนวนครั้งที่38ครั้งที่62ครั้งที่75และ85ไปจนถึงครั้งที่100ผมขอสรุปโดยความเข้าใจของผมเองนะครับ ว่าการฝึกสติโดยการลูบผ้าขาวด้วยการบริกรรม และวิธีนับจำนวนครั้ง ได้ผลลัพธ์ไม่แตกต่างกันครับก็คือเกิด ปิติขึ้น นะครับ การฝึกสติโดยการลูบผ้าขาว ถือเป็นทางเลือกในการ ฝึกสติ สร้างสมาธิอีกรูปแบบหนึ่งที่ดีเลยครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์หรือ Subscribe ให้ด้วยนะครับ ผมจะนำเคล็ดลับสุขภาพกายและใจที่ดีมาให้ชมในตอนต่อไป สวัสดีครับ